ドローモンスターカード。
สวัสดีครับ Slash นะครับ เจอกันอีกครั้งกับ Shadowverse Deck Spotlight นะครับ ซึ่งสำหรับ deck ที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะครับ โอเค ถึงคราวของ rune กันบ้างนะครับ เพราะผมมี quest rune พอดีนะครับ ซึ่ง อ่า rune ในตอนนี้นะครับ มี deck ใหม่เกิดขึ้นมานะครับ archetype ใหม่เลยนะครับ ในซองซองนี้ Edge of Paradise นะครับ ก็คือ Draw Rune นั่นเองนะครับ rune จั่วนะครับเล่นกันยังไงนะครับ ก็เล่นด้วยเอฟเฟกของการ์ดใหม่ใบนี้เลยครับผม Yukishima Master Biographer นะครับทำอะไรได้ครับอ่า Enhance เก้า Deal Pool of X Damage divided between all enemy X ก็คือจำนวนการ์ดที่เราจั่วมานะครับ เยอะสุด สามสิบเจ็ด นะครับ ก็ถ้าเลือดเลือดมอนเขาไม่ไม่เกิน สิบเจ็ด นะครับ แล้วเลือดเขาไม่เกิน ยี่สิบ ก็ โอ ที เค นะครับ ถ้าเขาไม่มีกันแตกกันนะครับผม แล้วก็มี Effect Evo ด้วยก็คืออในระหว่าง turn เราถ้ามีการ์ดขึ้นมือเรานะครับ ถ้าเราจั่วการ์ดนั่นเองก็ดิวหนึ่งใส่ Random Enemy Follower ทำอย่างนี้ X time แล้วก็ให้บวก X บวก X กับ Random Follower ในมือด้วยนะครับ X คือจำนวนการ์ดที่ถูกจั่วขึ้นมานะครับ ก็คือพอถ้าเราโวยูกิชิมะไว้แล้วเนี่ยยิ่งยิ่งเราจั่วก็จะยิ่ง buff follower นะครับครับผม ซึ่งก็จะ buff follower ตัวส่วนใหญ่ที่เราจะได้ buff ก็คือตัวนี้นะครับ Orchestral Mage นะครับ เครื่องการ์ดใหม่อีกแล้วนะครับ ก็คือยังไง Fanfare ได้ Storm Ward Rain นะครับ ถ้าแล้วก็สุ่มได้ Storm หรือ Ward หรือ Rain แต่ว่าถ้าเราจั่วการ์ดไปแล้ว สิบห้า ใบในแมตช์นี้ได้หมดเลยนะครับ ครับผมก็จะถ้าเรามันได้ buff จากยูกิชิมะเนี่ยก็จะกลายเป็นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี Storm Ward Rain ด้วย โอ ที เค ได้เลยนะครับ ถ้าเรา buff มาดีๆนะครับ แล้วก็ deck นี้เนี่ยใส่อันนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือ Flame and Glass นั่นเองการ์ดใหม่อีกแล้วนะครับ Flame and Glass Duality นะครับ ไล่เจ็ดได้เจ็ด เจ็ด Storm สามารถที่จะ Fusion Harness Flame หรือ Harness Glass ได้ ถ้าฟิวทั้งสองตัวก็คือ ถ้าฟิวตัวหนึ่งก็คือ Fanfare ลงมาฆ่า follower ทุกตัว ถ้าฟิวสองตัวก็คือลงมา Fanfare ลงมาฆ่า follower ทุกตัวและได้ Play Point คืน หก ด้วยนะครับ ก็เหมือนไล่หนึ่งนั่นเองนะครับ Flame Glass Fuse สองเนี่ยบวกกับ Orchestral เนี่ยโอ โอ ที เค ได้สบายๆเลยนะครับ นอกนั้นก็เป็นการ์ดจั่วนะครับครับผมผมแอบใส่ข้ามวอร์ดมาด้วยนะครับ ไว้ให้สำหรับสำหรับอันนี้ข้ามวอร์ดนะครับอือฮึอ่ามีอันนี้ด้วยนะ Stay in Paradise นะครับ ก็จั่วตัว Festive นะครับ ซึ่งก็คืออ่า Orchestral Mage หรือ Yukishima หรือตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จั่วเยอะอยู่ครับผม ก็ game plan ก็เอาจริงมันเป็นการ์ดออก มันเป็น deck ออก control หน่อยนะครับผม พยายามรีบโวยูกิชิมะนะครับ แล้วก็ อ่า buff มอนไปเรื่อยๆ ในขณะที่เราก็เคลียร์บอร์ดไปเรื่อยๆ แล้วก็จนกว่าว่ามอนเราจะตี โอ ที เค เขาได้นะครับ ครับผม หรือบางทีก็เล่นยูกิชิมะ Enhance เก้า ปิดก็ได้ครับผม โอเค archetype นี้อาจจะเซ็งหน่อยถ้าว่าแบบไปไป buff ตัว Harness Flame หรือ Harness Grass แทนนะครับ แล้วก็จริงมันไม่ใช่ archetype อ่า list แบบนี้ list variation นี้ครับผม มีอีก variation หนึ่งที่ใส่ไอ้ตัว หนึ่งหนึ่ง Storm ของสาย Earth Light มาด้วยนะครับ ก็เล่นอันนั้นแทนไม่เล่น Flame Grass อะไรประมาณนี้ แต่ผมอยากเล่น Flame Grass มันเป็นการ์ดใหม่ <laughs> โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันครับว่ามันจะเป็นยังไงมาเลยลุย
さあ、
อ่าฮะ
実験開始だよ。
เจอมิลเลอร์แล้ว
虚構、真実、どちらがお好み？
เริ่มก่อน อ่า มาสักทีนะ
白光の開門、食い荒らせ。
何？
อืมฮึเอางั้นเลยเนาะ
授業を始めるぜ。
นี่แล้วกัน
何？
อ้าวโหไม่มีอะไรเล่น turn สองอ่ะ ก็แอบแย่อยู่นะสำหรับเขานะ
どうぞこちらへ。起動します。攻撃。派手にやったね。
อืม Flame Grass ขึ้นแต่ว่า แต่ว่าไอ้นี่ไม่ขึ้นนี่แย่อยู่
攻撃。
อือฮึคือในมือเราไม่มีอะไรที่อยากให้ buff เลยอะ Flame Grass มาสักใบได้ไหมอะ <laughs> ว่าโบ
私、
เฮ้ย เป็น Earth Light เว้ย
本日魔女になる。
民のため。
แบบนี้เราจะเคลียร์คิเมล่ายังไงวะ
停止します。
<laughs> อะไรกันนักหนาวะ
されば、生徒は文学である。
興味深い。
あへていふな、ならば綴ろう。
舐めてた。
เอาใช้ไปก่อน มือมันจะได้ไม่เต็ม ตาหน้าเล่น Insight ก่อนแล้วเล่น Story of a Lifetime ได้ แต่เราก็จะเผาการ์ดเยอะนะ ไม่รู้แฮะ
民のため。
เคลียร์ได้ไหมเนี่ย อ่ะ มีอะไรมาเคลียร์ไหม
試してみよ。
อ่ะ มีเวทไล่หนึ่งที่เป็น remove ก็อยู่มีไหมอ๋อนั่นเหรอ
逆光の開門、食い荒らせ。
無駄など一つも。
何？
แย่แฮะ
書き上がった。
นี่อีก ไป ยูคิชิมะไปให้หมด
書き上がった。
อืมฮึ
対処する。
ชนะได้นะเนี่ย ตาหน้าเนี่ย
私、本日魔女になる。
ไม่ใช่คิเมล่าด้วย
カラフル粘土を混ぜ混ぜ。
ไม่ไม่เกี่ยวเฟลมการ์ดฆ่าทิ้ง
カラフル粘土を混ぜ混ぜ。
จิจี้ อือฮึ
交われぬ双曲、今一つ。変な色。
อือฮึ แน่ไม่บัฟอันนี้ด้วย
読書のお供に、はいどうぞ。
<laughs> สวย
望むのならば。いいボタン。望みは叶った？
สวยทุกหยดจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเอาเถอะ อิซุรุกิ Elven Waitress อ่าฮะ โอเค
理論通りだね。
บิรอนโดลิดานี่ โอเค ต่อ อืมฮึลูน
さあ、実験開始だよ。
はっはっは、肩慣らしを始めるかの。
อืม นี่แล้วกันนะ <laughs> ก็ยังจะก๊อบบินมาเนาะ
授業を始めるぜ。
อะไรวะ ไม่เล่นอะไร เอามา ไม่เล่นอะไรเทิร์นสองเลย
笑顔にしちゃう魔法使い。
ให้ Goblin Trigger
ご相談は金貨一枚から。
อือฮึ ดี ทำไมเขาถึงเล่น Earth Light กัน
私、本日魔女になる。
มากขึ้นวะเดี๋ยวนี้ จั่วการ์ด
白光の開門、食い荒らせ。
何？
อือฮึ โอ้
されば、生徒は
กอบบินมาถูกเวลามาก
興味深い。
あへていふな、ならば綴ろう。
派手にやったね。
めてた。
อืมฮึ เก็บดินไว้แล้วไงต่อ ก็คงจะเคลียร์ได้แหละ เอาอะไรโง่ๆมาโวตีก็ได้ละ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
無駄など一つも。
อ่าฮะ
試してみよう。
สะสมดินไว้ อืม ยังไงดีวะ นี่แล้วกัน
書き上がった。
เฟรม กลาสหายไปแล้วนะ สิบสาม เดเมจ เรามีที่เรามีอยู่ตอนนี้ อืม นี่แหละที่กลัวอยู่
さあ、行くぞい。
読書のお供にはいどうぞ。
見せておくれよ。
อย่างนี้นะ
話も曲も大点いい没頭。
どうぞこちらへ。起動します。攻撃。
อือฮึ เราอาจจะต้องรอยูคิชิมะเลยนะ turn turn เก้า turn สิบ โอ้โห สี่ตัว
あえて見せるのじゃぞ。
ทำอะไรได้ <laughs> ไม่ work อืม ผมจะทำอย่างนี้นะ
されば、生徒は文学である。
もっと早く。
アヘテイフならば綴ろう。
読書のお供に、はいどうぞ。いいボタン。
อือฮึ พอใบที่สองแล้วชักลำบากเลยวะเอาจริงใบแล้ว โอ้ แย่
うるさすぎた。
แย่แล้ว
無駄など一つも。
โอ้ หวกแตก
笑顔にしちゃう魔法使い。めったよ。
อ่าลองดู
勝利の女神よ。
書き上がった。
มาสุดท้ายแล้ว อ๋อแต่ว่ายังไงก็ไม่น่าจะฆ่าเจ็ดหกได้
ご相談は金貨一枚から。
ไป
見直しの必要があるな。さあ、実験開始だよ。
邪魔するなら引け。
อืม หายูคิชิมะ เริ่มก่อนนี่ไม่ค่อยโอเคนะ พูดเลย Control L อ่ะ อาจจะเป็น matchup ที่เราไอ้นี่ก็ได้ อาจจะเป็น matchup ที่เราได้เปรียบ อือฮึ
対処する。
ยูคิชิมะมาแล้ว
貪欲、私を求めて書き込む。
Control จริงๆด้วยเว้ยอือฮึ
青かれ、裏かれ、ことなかれ。
どうぞこちらへ。起動します。攻撃。
試練は進むわ。
อือฮึ
焼き殺す。
เอางั้นเลยเหรอ
雨だれ、しだれ。
มันเป็นอ่า Evo Control L ใช่ไหม
森の
อ๋ออันนั้นเหรอ
英知をファンファンファン。
แย่ฮะ
何？
停止します。ファンファンファン。
されば、生徒は文学である。
興味深い。
アヘテイフならば綴ろう。
ご勝手に。
ねえ、何して遊ぶの？
無駄など一つも。
ตอนหน้าผมอาจจะเล่นยูคิชิมะกับ Stay in Paradise นะ
より早く。
ไว้ยกไว้
青かれ裏かれことなかれ。
อืม
浮かばん。
นี่เถอะ <laughs>
書き上がった。
อืมฮึอืม ตายไหม
織りなしてる、織りなしてる。幸せよ届け、リンゴー。甘く見るなよ。幸せの鐘の音ダブル。
<laughs>
命は巡る。
อ่าฮิวเอาเนาะอันนี้ฟิลอะไรไปบ้างแล้ว ฟิลไปหนึ่งใบใช่ไหม ใช่
読書のお供に、はいどうぞ。どうぞこちらへ。授業を始めるぜ。
見せておくれよ。
話も曲も大展開。いい没頭。
แล้วทำไมผมไม่ใช้ข้ามวอร์ดวะ เมื่อกี้ บ้าบอ อืม
織りなしてる、織りなしてる。泉からの贈り物です。燃え尽きろ。道行きに実りあれ。森の英気をパンパンパン。うるさすぎた。
อืม ผมจะเล่นอันนี้นะ
交われぬ双曲、今一つ。
先は明るいです。
望むのならば。
ฮิว
導
สิบสอง
く光なんてな。
สิบเอ็ด เขาต้องฮิวอีกนะ
今日も追い払っちゃいました。
ไม่รอดละ ใช้ข้ามบอด
命は巡る。
ไป จี จี
交われぬ双曲、今一つ。
อ่า สรุปข้ามบอร์ดได้ใช้เฉยเลย
望むのならば。
จีจี
嘘だ。違う。
เหมือนผมเล่นผิดด้วยนะ ตอนผมเล่นใน Orchestral เออ ถ้าผมเล่นข้ามบอร์ด ข้ามบอร์ดแล้วตีหน้าไป แล้วให้กอบลินทำงานก็อะไรอะไรก็คงง่ายกว่านี้
理論通りだね。
<laughs> โอเค ก็คงประมาณนี้นะครับ กับ deck นี้นะครับ อ่า Draw Rune นะครับ ซึ่งผมแอบคิดว่า อืม list นี้มันอาจจะไม่ไหวแล้วแฮะ ครับผม ถึงแม้ว่าเราจะเห็นประโยชน์ของไอ้นี่บ้าง แต่ว่าผมรู้สึกว่าเราควรจะ ผม ผมรู้แล้วทำไมเขาเล่นตัว Earth Light กันนอกจาก Flame Grass เพราะว่าเอาสามารถเอาไอ้การ์ด Earth Light มาทำเป็น removal ได้ด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจจะเพิ่มไอ้การ์ดกันแตกอะไรพวกนี้ไปนะครับ ที่เป็นดิวสามสุ่มดิวสามกันแตกอะไรนั้นนะครับ list พวกนั้นอาจจะดีกว่า เพราะว่าถ้าดูจากการเล่นตอนอัดคลิปนี้นี่ก็คือการเอาตัวรอดจาก tempo ช่วงต้นเกมเนี่ย เริ่มเริ่มยากมากแล้ว เพราะว่าคนรู้กันแล้วว่าเทม tempo aggro เนี่ยมันมานะครับ ทั้ง Vamp ทั้ง Blood เอ้ย ทั้ง Vamp ทั้ง Royal อะไรพวกนี้นะครับ แต่ก็ผมผมยังชอบ archetype นี้อยู่นะครับผม ผมก็ยังอยากที่จะเล่น Flame Grass อยู่นะ แต่ก็ไม่รู้แฮะ ไปไปเป็นผสม Earth Light ก็อาจจะดีกว่าก็ได้ในเรื่องการเอาตัวรอดนะครับ โอเค ก็ต้องปรับปรุง deck กันไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ โอเค ถ้างั้นผมไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ